ใครมองหารถกระบะราคาเบาๆผ่อนสบายๆ แนะนำ2คันนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ เป็นตัว Nissan NAVARA 2.5V Caribre นะคะปี 19.20 รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะ ราคาแค่ 389,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 นะคะ ออปชั่นเนี่ยให้มาครบจัดหนักจัดเต็มนะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รับชมให้จบคลิปนะ รับรองว่า 2 คันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับนัทเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะอานัทมีรถกระบะเข้าใหม่มานำเสนอให้ได้ชมกัน 2 คันเลยนะคะ เป็นตัว Nissan NAVARA 2.5V Caribre นะคะ ลูกค้าปี 19.20 นะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ราคาค่าตัวมาถูกๆเลยแค่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะ 2 คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ออปชันให้มาค่อนข้างครบแล้วด้วย ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ติดต่อหานัดโดยตรงได้เลย 0982609587 นัดเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยลูกค้าค่ะออปชันเนี่ยให้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ สภาพรถนะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บงาน ไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่งลงจากเทรลเลอร์มาสดๆร้อนๆเลยนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รถกระบะราคาถูกออปชั่นจัดเต็ม แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ ต่างจังหวัดนะ เรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ใครสนใจติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 0982609587 นัดเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถกันนะคะ เข้ามาใหม่ 2 คันนะคะ ลูกค้า คันนี้มีแบตแต่ว่าคันด้านหลังเนี่ยแบตหมดนะ เดี๋ยวเราดูแลในส่วนของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะคะ ลูกค้า เรามาชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยนะคะ 2 คันนี้สเปคเดียวกันออปชั่นมาเหมือนกันต่างกันแค่เลขไมล์กับเลขทะเบียนเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจคันไหนก็ติดต่อมาหานัดได้นะคะ สภาพของรถสวยๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ตัวไฟหน้าของรถนะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นตัวกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ เพราะว่าค่าตัวถูกมากนะคะ 389,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 เท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดสามารถเป็นเจ้าของรถได้เลยนะคะ ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อต6รูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ 18 นิ้วนะคะ ลูกค้าช่วงล่างของรถเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มไม่มีคราบสนิมกัดกิน ไม่มีชนหนักนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แล้วก็มีกล้องให้รอบคันเลยนะคะ ลูกค้าออปชันเนี่ยครบจัดหนักจัดเต็มนะคะ เป็นกระบะแคปยกสูงเนาะมือจับประตู4ด้านสองฝั่งเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้ามาดูภายในของรถกันคันนี้ ภายในเป็นโทนสีดำแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ nissan ได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ รถปี 19 จดทะเบียนปี 20 นะคะ คันนี้กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลย 2 ดอกนะคะ ลูกค้าเป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูนะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมระบบ central lock กระจกปรับออโต้นะคะ ฝั่งคนขับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ด้วย เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ ออปชันให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ลูกค้าได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อย คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 124,000 โลนะคะ ลูกค้า 2 คัน ราคาเท่ากันนะ 389,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 นะคะ ต่างกันตรงป้ายทะเบียนแล้วก็เลขไมล์เท่านั้นนะ ออปชันครบเลยนะคะ ลูกค้าได้ตัวจอ Android ด้วยนะคะ ลูกค้านี่จอ Android ระบบนำทาง Navigator มีมาให้ครบนะคะ Air Auto เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่าย ๆนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้กล้อง 360 องศาเลยนะคะ ลูกค้ากล้องถอยด้านหน้าด้านหลังด้านข้างคือ มีให้ครบ 360 องศาเลยนะ ออปชั่นล้นๆเลยนะคะ ใครได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะคะ มีที่เก็บแว่นตาให้ด้วยนะฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆ เป็นกระบะ Open Cab นะคะ ตัวแคปเปิดได้นะ นี่ สภาพรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ายังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ ที่ ด้านหลังเนี่ย พลาสติกเขายังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจน โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ มาพร้อมกับหลังคาแคลรี่บอยนะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าเป็นกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นิสสัน NAVARA 2.5V Caribre นะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ สภาพเดิมๆ สวยๆ เลยนะคะ ออปชั่นจัดมาให้ครบจากโรงงานนะคะ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้านี่ มีแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าอาจจะสกปรกเลอะเทอะนิดนึงนะ อย่างที่นัทบอกว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ล้างนะคะคันนี้เพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มาสดๆร้อนๆเลยรีบมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะเผื่อใครที่หากระบะราคาถูกไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อหานัทโดยตรงได้เลยนะ มาดูโครงสร้างของรถกันต่อนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตหัวน็อตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าเม็ดอาร์ตของกระบะนะคะ มีเห็นชัดเจนเลยนะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ สภาพสวยนะ ใครสนใจห้ามพลาดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คันนี้ป้ายทะเบียน 3ทอผู้เท่าขอไข่ 2010 กรุงเทพมหานครนะคะ ไมล์ 124,000 โลนะ ลูกค้า 389,000 บาทนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้า อีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่เหมือนกันนะ คันนี้ 3ทอผู้เท่าขอไข่ 2014 กรุงเทพมหานครนะคะ ราคาเท่ากันสเปคเดียวกัน คันนี้รู้สึกว่าไมล์จะสูงกว่านะ ไมล์อยู่ประมาณ 130,000 กว่าโลนะคะ คันนี้ แบตหมดเนาะแบตหมดเดี๋ยวเราดูแลในส่วนของการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะคะ แต่โดยรวมแล้วสภาพของรถโอเคเลยนะคะ สภาพรถโอเคเลยนะ ไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้าสเปคเหมือนกันเลยทั้ง2คันนะ ใครสนใจคันไหนนะคะ ติดต่อหานัทได้เลยนะ2คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนศูนย์ตลอดนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ OPTION ให้มาค่อนข้างครบแล้วด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 เท่านั้นนะรายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถได้นะคะ ใครสนใจก็แนะนำเลยนะคะ ติดต่อหานัทได้ตรงได้เลยนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัทด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัทขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ